สวัสดีครับพี่น้องเพิ่นว่าตื่นเช้าได้งานหลายตื่นสายได้งานหน่อยครับพี่น้องพบพ้อกันกับผมพายุเขยผู้ไทเขาวงอีกเช่นเคยครับตอนเช้าๆนะครับ พี่น้องมาพบพ้อกันนะครับตาเว้นยังบ่ทันได้ขึ้นนะครับเอาควายออกลาม ให้เล็มหญ้ากินเฟืองเล็มเฟืองในไหนานะครับ พี่น้องฮะมื้อนี้ก็บรรยากาศช่วงเช้าๆก็เย็นสบายพอดีนะพี่น้องแต่ว่าถ้าฮอดสายๆมานี่คือฮ้อน เข้าสู่หน้าฮ้อนแล้วนะครับ พี่น้องประเทศไทยนะครับอ้าวจังใดกะ ตามธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะอ่าเป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องสู้ผู้สู้คนครับอ่าสำหรับผมพายุเขยผู้ไทยส่งมอบความสุขอ่าส่งมอบภาพบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งอ่ากับการเล็มหญ้าของควายนะครับอืมส่งภาพบรรยากาศ วิถีควายๆของคนเลี้ยงควายมาให้พี่ให้น้องได้รับชมกันนะครับ พอกันมือละสองสามนาทีนะครับ พี่น้องอ่าเป็นอย่างไรเนาะทางทางใดฝนตกนะครับกะคอมเมนต์มาพูดคุยทักทายกันแน่นะครับ กับอ่าบรรยากาศทางใดฝนตก มีหลายหม่องหลายบอนนะครับ ฟังข่าวว่าฝนตกพายุมาอ่าอยู่ทางพี่นะครับอำเภอเขาวงกะมิดซีรีครับฮ้อนนะครับ พี่น้องหานี่ละภาพบรรยากาศตอนเช้าๆเล่มหญ้ากินเฟืองกันนะครับอืมพุ่นอ่าแม่มณีโคตรกินอยู่ทางกันแท้นี่ใหญ่ๆแต่ยังมีหญ้าเล่มนะครับ เล็มหญ้าเพราะว่าควายเป็นสัตว์ที่เล็มหญ้าดีพี่น้องต้นข้าวเล็มหญ้าไปมันก็กินเฟืองนี่พี่น้องเฟืองรถเกี่ยวนะครับเล็มจักหน่อยนะครับสามโมงสี่โมงเช้าก็เอาเข้าห่มแล้วนะครับ พี่น้องอ่าภาพบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อตอนเช้าๆแดดบ่ทันได้ออกตะเว็นยังบ่ทันได้ขึ้นนะครับ มีหมอกเล็กน้อยนะครับน้ำค้างกับเปียกๆนะครับน้ำค้างเปียกภาพบรรยากาศนี่คือแม่ต้นข้าว ต้นข้าวนี่ก็ผสมบ่ติดครับปีที่แล้ว มาปีนี้ผสมไปอีกหนึ่งครั้งนะครับน่าสิผ่านรอบแล้วครับสองสามเดือนแล้วบ่เห็นขึ้นนะครับน่าสิติดแล้วนะครับ <coughs> อ่าพี่น้องภาพบรรยากาศควายบ้านๆในคอกของเฮานี่ละนะครับ พี่น้องอ่าเล็มหญ้าดีครับ เล็มหญ้าดีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอ่ามณีโครดกันนะครับมณีโครดนี่เป็นควาย ถือว่ากับควายพัฒนาสายพันธุ์มาแล้วนะครับ พี่น้องควายเป็นควายที่พัฒนาสายพันธุ์มาแล้ว เป็นควายที่โตใหญ่นะครับโตใหญ่ เพื่อนเข้าใกล้ไม่ได้นะครับ ซนอย่างเดียว นี่พี่น้องแม่มณีโคตร ของเรานะครับ สาวสวย นี่ภาพบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ส่งภาพบรรยากาศมุมสูงๆให้พี่ให้น้องได้รับชมกันนะครับพี่น้อง พบพ้อกันขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งนะครับพี่น้อง เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ผมพายุเขยผู้ไทยเขาวงกะขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและก็สวัสดีครับผม